ต่อไปครับเป็นการอธิบายโค้ดแฟกทอเรียล นะครับ int เท่ากับ ประกาศตัวแปรก็คือ x ต่อ n นะครับ นี่ก็เท่ากับ 1 printf input n scanf %d loop n for คือ x 1 x น้อยกว่าเท่ากับ n แล้วก็ x บวกบวก นี่ก็เป็นตัวคูณนะครับ printf %d x หรือคูณต่อด้วย x ตรงนี้ก็คือ n แล้วก็เท่ากับ %d ตรงนี้เป็นบรรทัด ตรงนี้เป็นชื่อของผมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรทัดชื่อ กดรันครับ กด 6 ตัวคูณจะไล่มาเรื่อยๆ ตัวสุดท้ายจะออกเป็นนี่ แล้วก็ค่าของมันนะครับ ของเป็นแฟกทอเรียล ครับ เสร็จแล้วนะครับ